ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ສະບາຍດີເນາະ ສະບายดีตอนฝนตกลินทุกคน ว้ามื้อนี้ฝนตกลินนะ ตกหว่างช่วงสามโมงกลางคืนนะ จนฮอดเจ็ด แปด เก้าโมงแล้วตอนนี้ค่ะยังตกลินอยู่ยังแห้งอยู่เนาะ ทั้งลินทั้งแห้งทั้งลมอีกเนาะว้าเด้อ มื้อนี้บ่ได้ไปไสทุกคนว่าสิลงโลกามื้อนี้โลกาไปดำนาบึงพู้นแหละ พอดี ลุยพวมฝนตกลินเลยได้เพราะว่า ถ้าว่าฝน ดนๆไปนี่ถ้าว่าฝนบ่ตกตลอดนี่ก็น้ำอยู่ทางพุ่นมันสิบ่อยู่เด้อเพราะว่านาเราบ่ได้ใช้หุดเด้เรา ลกเราสิพาวลกเลยเนาะ นี่ก็สิลกพวมฝนตกลินนี่แหละ โอ้โหเอื้อยเพิ่นลกถ่าเลยเนาะ เอื้อยเพิ่นลกถ่าเราเลยได้อ กล้วยก็บ่ได้เห็นเราเนาะ แนมมึงโลดเบิดเพิ่นว่าเราสิเกี่ยวหญ้าให้เพิ่นกินแล้ว เอื้อยลกหลายๆเด้อ อ๋อตัวบรรยากาศคนเอ้ย อยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะแถวทุ่งไร่ทุ่งนาเรา แถวอื่นน่ะเขาเจ้าแล้วเบิดแล้วยังเหลือแต่เราเนาะ อ๋อเด้อ เหมือนพายุเข้าบ่จักอันนี้ โอ้ โอ้ลกไวๆเนาะจ้อย ลกไวๆเนาะ อ่าตะบงนี่ทุกคนเห็นบ่ เบิ่งสิมันลกลงเบิ่งไห้นี่ ไห้หน้าห้วยเฮานี่แหละยังเหลือตาเดียวนี่เนาะสิลกไปใส่หน้านั้น สบายอยู่เด้ โอเคอยู่ได้เรื่องอยู่ อืม แรงเต็งสิการกบเมื่อไดเต็งไปบ่หาการกบ
ลืมไปเยี่ยงมันได้กบสามโตมันวะ
นี่เท่าได
<laughs> ทั้งหลายหมู่ไปได้บักหลายๆ
เขาได้หลายบ่ นี่ทุกคนผลงานรอบเช้าเลยทุกคนใส่เกราะป้องกันแน่เนาะกันฝน อันนี้เฮาลกมาเช้านี่เนาะ นี่ <coughs> เดี๋ยวเฮามารอบแรงนะเฮาพักกินข้าวเที่ยงก่อน เพราะว่าสิบสองโมงยังเลยเดี๋ยวนี้ กินข้าวเที่ยงแล้วก็พัก เซาเมื่อยเอาเหือเอาแฮงจักหน่อยหนึ่งเฮาจึงลงมาเฮ็ดต่ออีกเนาะ <laughs> นี่ทุกคน ผลงานเบิดมือเนาะ นี่ปาเด้อ ได้ประมาณร้อยปลายนี่แหละ เบิดมือเบิดเว้นเนาะ มัดก้ามันอยากเข่ามันอยากสูงๆมันอยากมัดยากหน่อยได้ก็เลยเห็ดมัดน้อยๆนี่ อันนี้ โอ้ ถือว่าโอเคได้ร้อยปลายนี่ก็เกือบเบิดตาได้ กายครึ่งเลยเด้ โอ้ใกล้ครึ่งเลยเด้ <laughs> โอเคมันนี่ค่ำมันยังแดดอยู่มาหน่อยกำลังใหญ่ทุกคน
อาหารเนี่ยมันเบิดเป็นสองสามแสนนี่
ปลาได้กินข้าวขักเลยได้เขาเกลือข้าวละละเลยโอ้เนาะปลาได้กินแซ่บนัวเลย
แต่ชุมนี้นะ จากมือได้เปียดเมียน <laughs> ใจจ่อยเมียนเต็มเบิดบาด
ขึ้นเลยได้ทุกคนขึ้นเลยกันมาผูกงวนั่นนี่เลยเนาะอื่นพอแล้วสิคนกล้ามาดำนะพี่หน้าบึงเนาะไปพอกันคลิปหน้าทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามเนาะบ๊ายบาย